สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาทำยำมะม่วงไว้กินแก้ง่วงยามบ่ายนะคะ แต่ว่าเราไม่มีหัวหอม เราจะใช้หอมหัวใหญ่แทนค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ หั่นหอมหัวใหญ่ตามขวางแบบนี้นะคะ ปอกมะม่วง และสับมะม่วงให้เป็นชิ้นค่ะ จากนั้นเติมหอมหัวใหญ่ เติมน้ำตาลสองช้อน น้ำปลาสามช้อน คนให้เข้ากันค่ะ อ๋อ ลืมใส่พริก ขอใส่พริกหนึ่งช้อนนะคะ จากนั้นคนให้เข้ากันค่ะ หน้าตาออกมาใช้ได้เลยค่ะ รสชาติใช้ได้เลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำทานนะคะ เราไม่มีหัวหอมแต่ละ แต่ว่าเราใช้หอมหัวใหญ่แทนได้ค่ะ รสชาติดีเหมือนกัน หากเพื่อนๆชอบฝากกดติดตามด้วยนะคะ